ล่ะอืมเก่งจังเลย
นาริตะจังกินข้าวตา ตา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 ชาญี่ปุ่นหน่อย กินเขาว
อ่ะป้อนนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะ
ก่อนละก่อนก่อนงามงาม
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยจะจกปากหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเร็วๆ
ทักทาย FC ดิ ในกล้องไลฟ์สดนี่ บัม
โอ้ยเก่งจังเก่งมากค่ะเรือเก่งมาก
เย่
เก่งจังเลยอุ้ยปรบมือค่ะ ไหนใครเก่งไงใครเก่งปรบมือ อ่ะ อ่ะอามามามาอ่ะปากอามามามาอืม
มัมบัมบัมบัม
นี่ปรบมือเก่งจังเลย ใครเก่ง ใครเก่ง ใครเก่งหน่อย
อันน้อยน้อยไหมไว้อันน้อยน้อยเนี่ย
นี่หน่อยนี่หน่อย ใครเก่งคะ ขอทิชชู่หน่อยพ่อเออโอเคโอเคโอเค
อันสันสันมันนี่ล่ะ
โอเคโอเค เออเออเออโอเคโอเค
อันสันสัน
ป่อนซะก่อนค่ะ
อันสันสันมันนี่ล่ะ
เธอมานั่งดีๆเนี่ย
อ่ะ
เออ
อันสันสันมันจัง
นั่งสวยๆ ค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ ไหนใครเก่ง ใครเก่งยกมือขึ้น
อันนี้เมนูอะไรบอก FC ซิวันนี้เมนูอะไร
ปลาแซลมอ
ปลาแซลมอน
น
โอ้กินปลาแซลมอนตินญี่ปุ่นหน่อยกินปลาแซลมอนติน
ปลาแซลมอนอ่ะโอเคโอเค รู้เรื่องหนูหิว
ป้อนซาเด้ศูนย์เด้
หนูอิ่มไหมเนาะนี่ฮะหนูไม่อิ่มหรือเปล่าเนาะ
มื้อเช้าก็บ่อิ่มเนาะ
อืม
เช้า
ยายกินไหมปลาแซลมอนอ่ะยายอะ
ไม่หรอกจ้า
อะไรนะ
อ๋
ฉันไม่เคย
ฉันไม่เคย
อ
<laughs> ไม่หรอกจ้ายายมา
รอบสิบแปดหนูนาริตะน้อยเต้นด้วยนะคะ โอ้อยากให้เต้นจังเลย อยากให้เต้นจังเลย อีกบ่ดนดอกพี่น้อง
ตามองนี่ FC อยู่นี่ลูก อยู่ในจอ
บ่เกินรอบที่ร้อยดอก <laughs> อ่ะอ้ามาเก่งจังเด้ออ่ะอ่ะเฮียเฮียเฮียหมู่บ้านนี่กินน้ำข้าวโพดพุ่นเด้หมู่บ้านนี่
อืดท้องน้ำข้าวโพด
อ่ะปรบมืออุ้ยเก่งมากบ่ให้จกปากลูกอืม
แซบหลายแซบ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 ทั้งแซบทั้งแสบแซบไปถึงสวง
อืมเก่งจังเล
ตำลาวตำไทยหายห่วง
ย เบิ่งชุดเพิ่นเพิ่นน่ะเฮ้ย
นุ่งคือคากเวจะรอเจาะ
อ่ะ ใครจะกินข้าวมัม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 
ดวงเกงเขาทุกคน ดูขาเขาสิ
ไม่ดูดนิ้วสิลูกอ่ะ
FC เบิ่งขาเขาเนี่ย
ดูขาเขาสิคะ
นี่ขาหรือเงาบักตาลคะ เงาต้นบักตาล
อืมอืม
ท่านก็งอนไปหีเต่าอะท่านก็งอนหีเต่าพร้อม
ไม่เอา เอามือไปเห็ดอีหยังล่ะ อะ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 เก่งจังเลย ใครเก่ง ใครเก่งนาริตาเก่งปรบมือ เออ นั่นแหละเก่ง หนูหม่ำเก่งค่ะ หนูหม่ำเก่ง
ยิ้มเชิญ
อะ one two three one ไม่กินนิ้วค่ะ
ส่งจุ๊บ
แม่ป้อนข้าวอยู่ไง อะ อย่าพึ่งบ่ทันเด็กอย่าเฝ้าปรบมือบ่ทันกิน อะอามอะอาปากก่อน อืมอร่อยจังเลย
นั่น
กินน้ำไหมอะ
หามาทางพี่เอฟซีบ่เห็นหน้าแล้วนะ
น้ำน้ำด้วย
ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
อิ่มเลยทีนี่
บัวลองน้ำมาสิ
ปลาแซลมอน แห่งเมืองฟูจิ
อ่าเก่งจังเลย
คนหิว
โอ้ยโอ้ยเก่งดิเก่งดิ
คนหิวข้าวคันบ่ว่าข้าวก็สิบ่ป้อนเนาะ
เก่งเด้ เก่งเด้ เอาหมุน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 อ้อมประเทศ หมุนอ้อมประเทศ
คันบ่ว่าข้าวก็สิบ่กินเนาะล่ะเนาะ
กินอยู่จ้า
ก็จนว่าอาท่าจนว่าอาท่าพู้น
เออน่าสงสารเฮ้ยล่ะหิวข้าวดิลูกเอ้ย คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม
เก่ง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 จังเลย
่
โอ้ยไม่น่าแก่งเว้ย
อะ one two three four อะ one two three อืมอะเก่ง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 นี่หน่อยนี่หน่อย
บัม ตัวเบอ ร์ตัวเบอร์แปะ
นี่หน่อย นี่หน่อย
อันนี้นุ่มบ่ได้กินนมบ่
นี่นี่ละ
นี่
มันคือบ่ปาก
กินข้าวอยู่
ปากอยู่ข้างหัวแมวบ่
อะอะอามก่อนอามก่อนอามกินให้หมดค่ะ เก่งมากปรบมือเก่งมากค่ะพี่กินหลายเถอะวะ
อิ่มอะอิ่มเป็นอิ่มอะ
ฮะ โบอิ่มก็มีอีกอยู่
บ่อิ่ม
เอาอีกไหมเอาอีกไหมคะ
บอกแน่จะไม่อิ่มหนูไม่อิ่มหนูกินไปถ้วยอย่างนั้นนี่หนูไม่อิ่ม
เอออะอะอะ
อาปาก
ผมหนูก็ฟูด
มันขึ้นมันปีนขึ้นไปเทิงผมมัน
เอามาใส่หันรถ
กลางเว้นแม่
เร็วๆร้อยไหวแล้วทำไมเชียกชาลีลามากนัก ยึกยักยึกยักแต่ไม่ทันกิน มันเหลือบ่โอเคนะท่าน
ตัวนี้อันนึง มันเย็น มันเย็น ตัวนี้มันเป็นแช่ตู้
โอ้ตบมือเป๊ะๆเลย
อืมอันนี้เย็น เย็นมากไหมลูก เออ
โอ้ยเมื่อกี้กินแกบางไง
อ้าปากดีๆอ้าปากดีๆ
มัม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 
อะพ่อจับจับไปก่อนนิดนึงแม่จะไป
คัน คันเพิ่นสิบ่เอาเพิ่นก็เป่าหั้นแหล้ว คันคันมันอิ่มมันเป่า
เบิ้งพอจะป้อนถาดนิดนึง เย็นนั่งกับเสียวฟันนั่งตัว
กินอยู่ได้ล่ะตัวมันเป๊ะๆนี่
เอาเทใส่เนี่ยแม่ก็เทใส่ด้วยกันก็ได้
อืม เบิร์ดนี่ก็สิเบิร์ดจะดอกถ้วยนี่ก็ได้
อีหล่าเอ้ยพุ่งก็สิออกตัวลูกเป็นสาวเป็นนาง เป็นสาวเป็นนางพุ่งออกติลูก
ทางนี้ทำทางนี้
อีหยัง
เอา
เดี๋ยวนี้ยายทวดจับมาทันแล้วเพิ่นว่า
อุ้ยบ่เอาอุ้ยบ่เอา
ยายถวดเอาบ่ไหวแล้ว
หันมาทางนี้ค่ะ
พูดใส่หน้าเฮาแหมมันพูดอะไร
โนนี่ซัวซัว
อับลูกอับ
อู้เก่งมา
ฮือบาฮือบา
ก ตบมือด้วยเก่งจังเลยค่ะ
ก็ปุตตะก็ปุตตะก็ปุตตะปุตตะ
ตอนนี้อาปากใส่อีกอยู่อะลูกอะอะอะ
อ่าตบมือพร้อมแหน่ฟ้อนน้อยๆ
อุ้ยกินเก่งจังเลย เก่งมาก
สามสี่มือก่อนเนี่ยบ่กินได้พี่น้องหมดแต่มากิน
มือมือมือโอ้เราสิได้ล่างอีกละตนโตนี่ มือละสามเทือ
อันก้อสั้นๆนะ
อาบน้ำอะ
เอาก้อนสั้นมาโซ่
สุดหยังมันคือมาด่างไปสุดนี่
อุ้ยเฮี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 ย
เต็มดอกไม้อยู่
แกะเอาหน่อยเอาเอาอันเซฟส่วนสั้นๆมันจังนุ่ม
แม่ขอทิชชู่อีกนะ
อันนี้มันหยา อันนี้มันหยา
อันนี้ใส่ไปนี่
ใส่แล้วเอามา
เชื่อสินี่
ถอดออกแล้วยังว่าเขา
ใส่เบิ่งดีล่ะ
ปาดเอลุยอีกแล้ว เต็มตัวอยู่นี่
สิได้อาบน้ำเพื่อเอาล่ะ
ครับ
ก็ต้องอาบเอาล่างเอา
ล้างเอาก็ได้หรอกนะ
ล่างเอา
แก้เสือเอากัน
โอ้ยสู้โศกหน่อย
ก็ซ้ำอาบ
แก้แก้เสียกันแต่ละอีกได้สิให้เนาะเสียตัวน้อย
หนูก็อีมันนั่งผิดทางนะลูก
อุ้ยหนูหนูบังบังบังมือหนูนั่น
เฮ้ยเหนียว
นั่งผิดทางอะไรตาเอ้ยทางคอยนั่งดีๆบ่นั่ง
มันเหนียวมือลูก เอาอีกปะเอาอีกไหมพอไหมอิ่มยัง
ยังค่ะ
อันนั้นถ้าเป็นแบบนี้อิ่มแล้ว
เอาอีกคำหนึ่งก่อน ดูสิ
อะคำสุดท้ายคำสุดท้าย
อับลูกอับ
อะมือบัมบัมฮึบพ่อกิน พ่อกิน
พ่อกิน
อืม
อืม
เอาใช่เลย
อ่าเก่งมากเย้เก่งมากค่ะ
มันเหนียวมันกันมันมันเหนียวมันไปล้างเอานี้ออกนะล้างออกอีมัน
กินไหม เอาเนี่ยเบิ่งเนี่ยแหละนะ
เอาอีกบ่ มืออย่าจกดังลูกอย่าจกดังเอาอีกบ่
เอาน้ำให้กินบานน้ำให้กิน
อะหม่ำน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำ
กินน้ำยั่วเวตตา
เอาดูดดูดนะอันดูดดูดนะจะเป็นดูด
กูรอดไปแล้วได้เธอเดี๋ยวนี้
เตี๋ย
แม่นฉันอันนมฉันกินบ่เบิด
เอาอะไรลงข้างล่ะอันน้ำแม่เพิ่นก็ได้
เอาอีกบ่อะอะอะเอาเอายังสิกินอีกอยู่อะ พูดน่ะฟ้อนพร้อม
ยก ฟอนออมพล
นี่หน่อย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 
ระวังคุณแม่นมออกด้วยจ้าครับว่า
บ่ออกจ้าปิดจุกอยู่
ปิดจุดกูแต่ว่ามันกับสีดังอะแล้ว
พอยัง พอยัง เอาอีกไหม อีกคำหนึ่งอะปาดพ่อเหรอลูกท้องใหญ่คัก สู้สุกพอแล้วอะหม่ำน้ำ
น้ำกินน้ำ
เขาบอกว่าเวลาป้อนข้าวเด็กอ่ะ ไม่ใช่ว่าป้อนตามเด็กกินนะ ถ้าพอดีแล้วก็พอไม่งั้นน้องจะท้องอืดงอเงียหิวข้าวว่าเดียวมันมา
อะอีกน้ำหม่ำน้ำอีก โอ้ยอิ่มเด้อิ่มเด้อิ่มเด้จ้าอิ่มเด้พ่อขอทิชชู่มาอีกหน่อยได้แล้วพูดพูดข้างหลัง
อันแดงแดงพอเราเสียเป็นหมูก่อนมันแดงแดง
อ่ะเช็ดค่ะอ่ะเช็ดค่ะ
เดี๋ยวฮะ
เต็มตัวเลยค่ะ
มันแข็งอย่าไปเช็ดหน้าลูกเอามา ทิชชู่มันแข็งแห้ง
โบโบโบเช็ดแห้งเอาจุจุซื่อๆ
ก็ว่าผ่าเปียก
มันแข็งแบบมันสั่นๆมันจังนุ่ม
สิไปล้างอยู่เป็นบ่
เป้ขอผ้าเปียกหน่อยโอ้สีไปล้างอยู่แล้ว
อ๋อเรียกเก้าอี้แล้วบัดนี้
นาริตาไม่เอา พ่อแล้วลูก อย่าอาปากใส่ เอาพ่อแล้ว
แมม พอแล้วมันแน่นท้องแล้วลูก
บอบอพ่อแล้วพ่อแล้วมันจะท้องแตก
ไปล้างมือเลยค่ะ
ไปไปล้างตัว
เอา
เอา
อิ่มแล้วบ่
ที่กินอีกสมบลูก
บ่บ่อยากไป
อย่าออก
ไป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 .